ก็คือ น้องเขาอายุประมาณ 27 ละเขาบอกว่า เขาทำงาน ไม่ตรงกับสายที่เรียนมานะครับ ก็มีความเบื่ออยากออก จากงานแต่ก็ออกไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่ไปนะครับ แรกๆเขาก็พยายามที่จะหางานตรงสายแต่ว่าไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงานเพราะว่าผลการเรียนของเขามันค่อนข้างย่ำแย่นะครับไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็เลยจำเป็นต้องหางานที่ไม่ตรงสาขาซึ่งผลที่ตามมาก็คือว่า เงินเดือนมันน้อยนะครับแล้วก็วุฒิที่จบมามันไม่ตรงก็เลยถูกกดเงินเดือนเข้าไปอีก เขาก็ติดตามช่องทางของเรามาโดยตลอดนะครับเขาก็ บอกว่าใจนึงก็อยากเรียนต่อเพราะว่าการเรียนต่อก็อาจจะทำให้มีโอกาส ที่จะให้เงินเดือนมันเยอะขึ้นได้นะครับ แต่ก็กลัวว่าถ้าเรียนจบไปแล้วจะหางานทำไม่ได้แล้วการเรียนเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เงินด้วย เขาก็เลยถามว่า ควรจะต้องทำยังไงดีคือน้องมีหลายความเชื่อมากนะครับเอางี้ ถ้าให้แง่คิดสำหรับน้องท่านนี้นะครับและสำหรับทุกคนนะครับ คือ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่เรียนเยอะนะครับผลการเรียนผมในระดับปริญญาตรีก็ไม่ได้เลวร้ายมาก โชคดีว่าไม่ได้เลวร้ายมาก แล้วก็ ชอบเรียนหนังสือเพราะผมมีเหตุผล ว่า ผมรู้ว่าถ้าผมเรียนผมจะได้เงินเพิ่ม ผมรู้ว่าถ้าผมเรียนเนี่ยผมจะหาเงินกับมันได้ยังไงนี่คือเหตุผลของผม ผมเลยเรียนเยอะ ผมจบโท จบโทมาโทวิศวะพลังงานเนาะ โทบริหาร โทสิ่งแวดล้อมแล้วก็จบด็อกเตอร์บริหาร ทุกใบที่ผมเรียนเนี่ยก่อนที่ผมจะตัดสินใจเรียนเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้เวลานะแล้วผมเป็นคนที่เรียนหนังสือด้วยทำงานด้วยตลอดเพราะว่าเราไม่สามารถหยุดเพื่อไปเรียนอย่างเดียวได้เพราะมันไม่มีเงิน นะแต่อย่างที่บอก ก่อนจะลงทุนลงแรง มันต้องมีเหตุผล ซึ่งผมมีเหตุผลและมีความชัดเจนมากว่าผมจะไม่เรียน ถ้าผม ไม่รู้ว่าผมจะหาเงินจากสิ่งที่ผมเรียนได้ยังไง มันก็เลยเป็นเรื่องปกติเลยเวลาผมตัดสินใจเรียนอะไรเนี่ยมันก็จะไม่พลาดนะครับ ก็อยากให้แง่คิดอย่างนี้แล้วกันว่า อย่าคิดว่าเรียนแล้วไม่มีประโยชน์ ถ้าเราคิดอย่างนั้นแสดงก็เพราะเราไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรนั่นเอง เราต้องกลับมาดูก่อนว่างานที่เราอยากจะทำ ในตำแหน่งต่อไป สายอาชีพที่เราอยากจะไป ในสายอาชีพถัดไปหรือสายอาชีพปัจจุบันหรือตำแหน่งงานในปัจจุบันที่โตในองค์กรเดิมก็ตามมันจำเป็นต้องเรียนหนังสือไหม มันจำเป็นต้องยกระดับวุฒิการศึกษาตัวเองหรือเปล่า และมันต้องเรียนเรื่องอะไร มันต้องเรียนที่สถาบันไหน นี่มันจะเป็นแนวทางให้น้องในการตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วจะได้ไม่ต้องเว่อร์วังว่า เราจะเรียนไหมหรือไม่เรียนดีกว่า แล้วเรียนแล้วจะได้เงินไหมเรียนแล้วจะหาเงินได้หรือเปล่า หรือเรียนแล้วจะมีใครรับหรือเปล่าคำถามเหล่านี้มันจะถูกตัดไปเลยทำการบ้านก่อนครับ ทำรีเสิร์ชกับตัวเองสักหน่อย ให้เวลาตั้งคำถามที่ถูกต้องเพื่อจะได้คำตอบที่ดีที่สุด แต่อย่าตั้งคำถาม แบบที่มันไม่มีคำตอบ เพราะเราไม่ได้หาข้อมูลล่วงหน้าคำถามมันก็เลยออกมาแบบกว้างแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้โดยส่วนตัวผมเชื่อว่า การเรียนดีเสมอ แต่เรียนแล้วต้องมีเป้าหมาย มีเป้าก่อนแล้วค่อยเรียนนะครับ แล้วก็อยากจะบอกพวกเราแบบตรงไปตรงมาเนาะ สังคมไทยนะครับ ไม่ว่าจะกี่สมัย การเรียนหนังสือในสถาบันที่ดี ย่อมได้เปรียบ เสมอ คุณจะจบ น้องจะจบ พวกเราจะจบปริญญาตรีจากสถาบัน อะไรก็แล้วแต่ช่างมัน เกรดจะเลวร้ายแค่ไหนก็ช่างมัน การเรียนต่อในระดับปริญญาโทที่สูงขึ้น มันชุบตัวเรานะ มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ จริงๆ ไหนๆจะเรียนทั้งทีนะครับ ขอให้อันล็อกไปเลย จบมาจะเกรดเฮงซวยแค่ไหนสถาบันยังไงไม่ต้องไปสน พยายามเข้า มหาวิทยาลัยในระดับปริญญาโทที่ดีที่สุดที่เราสามารถเข้าได้กันแล้วกัน ตรงนั้นมันจะเปลี่ยนโปรไฟล์เราทันที สังคมไทยยังยึดถือเรื่องนี้อยู่ครับ ไอ้ที่บอกว่าการเรียนไม่สำคัญมันก็พูดได้ เพราะคนที่พูดมันเป็นคนที่ไม่ได้เรียนไง นะครับ หรือคนที่พูดเขาสำเร็จแล้วโดยไม่ต้องเรียน ซึ่งมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ความเชื่อก็ยังจำเป็นต้องเรียนอยู่ดี นะครับ ก็ลองดูสองด้านแล้วกันนะ เพราะไม่ว่าจะเรียนอะไรมันต้องใช้เงิน ต้องใช้เวลาใส่ใจกับมันเสมอ แต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้ อยู่ที่ว่าเราเชื่อ ว่ามันเป็นไปได้ โดยมีข้อเท็จจริงสนับสนุนมันก็จบนะครับ